ยืมชุดครุยมาใส่เพื่อถ่ายภาพ แต่กลับจะต้องพ้นตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาล สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาแนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ในเป็นกรณีศึกษานะครับ ก็คือเป็นกรณีที่สมาชิกสภาเทศบาลนั้น ได้ไปยืมเอาชุดครุย มาสวมใส่นะครับ ซึ่งเป็นชุดครุยในการรับปริญญา แต่ตนเองเนี่ย ไม่ได้จบปริญญาเป็นเหตุให้ต้องพ้นจากตำแหน่งนะครับ ก็คือ เป็นกรณีที่สภาเทศบาลนั้นเขามีมติให้ สมาชิกสภาเทศบาลพ้นจากตำแหน่งนะครับ สาเหตุก็เนื่องมาจากว่าใส่ชุดครุยผู้อื่นเนี่ยขึ้นไปถ่ายภาพบนเวที โดยที่ตนเองมิได้จบปริญญาตรี ถามว่า เป็นมติที่ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า ซึ่งศาลวินิจฉัยดังนี้นะครับว่า กรณีสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยได้รับเอาชุดครุยวิทยาฐานะ ของผู้อื่นที่ยื่นให้เพื่อสวมใส่ แล้วก็ขึ้นไปถ่ายภาพและมอบสิ่งของให้กับเด็กนักเรียนบนเวทีในพิธีมอบวุฒิบัตร โดยที่ไม่มีความจำเป็นนะครับว่าจะต้องใส่ชุดครุย และก็ไม่ได้เป็นผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีด้วยศาลถือว่า เป็นการกระทำที่ขัดต่อจริยธรรม และนำมาซึ่งความเสื่อมเสียแก่เทศบาล การที่เทศบาลมีมติให้สมาชิกสภาเทศบาลดังกล่าวพ้นจากตำแหน่งเป็นมติที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ